เมื่อพายุฝนโถมลงจากฟ้ากระหน่ำ สาดซัดน้ำดินโคลนเอ่อล้นท่วมท้นไป ฆ่าชีวิตทำลายโหดร้ายกว่าคราว ไหนไหน คนทุกเศร้าเสียใจชาติไทยหลั่งน้ำตา แต่ในความมืดมิดก็มีประกายฉายแสง ส่อง งามเรื่องรองเมื่อคนเริ่มเดินเข้าช่วยกัน คนละมือละไม้ทุ่มเทช่วยเหลือสุดแรงแข่งขัน จุดมุ่งหมายเดียวกันช่วยคนกลับขึ้นยืน
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับทีมงานอาสาสมัคร Energy Reform เรามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตชุมชนพหลโยธิน 54 ตอนนี้เนี่ยเรากำลังแล่นเรือไปในหมู่บ้านในซอยพหลโยธิน 54 นะครับ ก็จะมีหมู่บ้าน Annex นะครับ แล้วก็กลุ่มหมู่บ้านสายไหม ความลึกของระดับน้ำตรงนี้เนี่ยลึกประมาณ1.50 เมตรนะครับ บางจุดก็มิดหัวนะครับ ในบางกลุ่มยังมีผู้อยู่อาศัยเนี่ยก็จะไม่มีทั้งน้ำดื่ม น้ำประปานะครับ ไฟฟ้าไม่มีเลยนะครับชาวบ้านที่นี่บ่นกันมากว่ายุงกัดตอนกลางคืนยุงเยอะมาก แถมยังต้อง เสี่ยงภัยกับขโมย โจรที่เข้ามางัดแงะ ฉวยโอกาสในช่วงกลางคืนนะครับ
แล้วเวลาเข้ามาขโมยนี่มาเรือใช่ไหม
เขาจะมาเรือเขาจะมาเรือแจว
เรือเครื่องเรือแจวมาเงียบๆแล้วส่วนใหญ่
เรือแจวเขาจะไม่มาเรือค่ะ แล้วเวลาเขาเอามอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยที่คนที่เขาแอบเห็นนะเขาจะเอาเกาะข้างเรือแล้วลอยไปเลย
มอเตอร์ไซค์อะเหรอ
มอเตอร์ไซค์จะแบบจะเอาง่ายอ่ะ ต้องงัดเอาตามนี้ไปเลยอ่ะ
แล้วอย่างนี้เขาก็ลากไปด้วยใช่ไหม
อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาได้ห่วงยางมาแค่สี่ล้อใช่ไหมคะห่วงยางใหญ่เนี่ยเขาก็เอาลอยไปได้เลยเอาเรือลากไปเลย
ที่ไม่ย้ายเพราะอะไร
ของในบ้านเต็มเลยอะค่ะ
อ๋อเลยไม่ย้าย
อ๋อ
ค่ะ
อยู่กี่คนเนี่ย
เป็นห่วงของใช่ไหมครับ
มี
อยู่กันกี่คนครับพี่
อยู่กันสี่คนค่ะ
อืม อื
ก็เลยต้องอยู่ถ้าไม่อยู่ไม่ได้
โชคดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้น้ำลดเร็วๆครับ
อยากให้ลดเร็วๆเหมือนกัน
มีอะไรติดค้างฟ้าสว่าง เปิดทางให้เห็นฟังฝัน เคยแพ้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมานาน ก็แค่เมื่อวาน วันวานที่มันผ่านเล
น้ำลงเร็วๆนะครับ ขอให้น้ำลงเร็วๆนะครับ
ย เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถเข้ามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวังด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มันในวิถีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ ร่างกายอ่อนล้าแต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มันในวิถีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ